ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่งาน Commart ไบเทคบางนานะครับวันนี้ก็วันที่ 27 พฤศจิกายนปลายปี 2025 นะมาดูกันว่าราคา RAM ณงาน Commart วันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับจากเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยซื้อ RAM ไปทดสอบในช่วงกลางปีที่ผ่านมา RAM 32 กิก DDR5 bus 6,000 เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลยราคาเนี่ยประมาณแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมเนี่ยผมกดซื้อไปหลายตัวอยู่นะยกตัวอย่างตัวหนึ่งแล้วกันอย่างเช่นรุ่นตัว Klevv นะครับผมซื้อมาในราคา 3,096 บาท ปัจจุบันนี้ใน Shopee ก่อนรวมโค้ดลดแล้ว 7,992 บาทนะเท่ากับว่าราคา RAM ในปัจจุบันนี้เนี่ยราคา up ขึ้นมา 2-3 เท่ากันเลยทีเดียว ในส่วนของงาน Commart นี่เองนะครับมาดูกันว่าภายในงานของเขาเนี่ยราคา RAM จะถูกกว่าหน้าเว็บหรือเปล่า มีขายแยกไหมหรือต้องซื้อของพ่วงมาดูกันครับ มาที่บูธแรกกันก่อนเลยนะครับบูธ JIB นะในส่วนของ RAM เนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับผมแอบเห็นราคาแล้วก็โอ้โหมันขึ้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ที่ว่าไปแข่ง
อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปไล่จากซ้ายไปขวาแล้วกัน
ว่าอยู่ตรงไหน
เนี่ย ไล่จากทางซ้ายทางขวานะครับ นี่เลยเพื่อนๆดูราคา RAM 9,350 บาท ตัว Klevv bus 6,000 ตัว เดียวกันเป๊ะ นี่ 3,096 บาท Klevv Cash V แต่แล้วเป็นรุ่นโบ คนละรุ่นกันคนละรุ่นกัน ตัวใกล้ๆกันใกล้ๆกัน สอบถามนะครับตัว RAM ตัว Class V ครับที่เป็น 32 กิกมีไหมครับผม
32 จิกครับ
ที่ไม่ใช่ Bolt V เป็นตัว Class ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีของเลยเหรอครับ
มีแต่สีขาว
อย่างตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
เขียนให้น้อง นี้สักครู่นะครับ
Made in ไต้หวันด้วยนะ RAM ของ Klevv AMD Expo Intel ได้หมดด้วยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะครับจากที่ทดสอบมาตัวเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วใส่ AMD ก็ได้ Intel ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ประกัน Lifetime ด้วยนะ ประกันตลอดชีวิตเลย 9,990 นะครับตัวนี้ ตัวเดียวผมเป๊ะเลยแต่ของผมน่าจะสีดำปะที่ซื้อไป เนี่ย เพื่อนๆดูวันนี้ 9,990 ขึ้น
ขึ้นเยอะมากครับ
3 เท่าแสดงว่าอันนี้คือขึ้นทุกยี่ห้อเลยไหมครับ
น่าจะเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเพราะว่าต้นทุนจากไต้หวันมันขึ้นก็เลยต้องขึ้น
อ๋อ ขึ้นทุกแบรนด์แต่ยี่ห้อนี้ขึ้นเยอะกว่าเพราะว่าเป็นแบรนด์ไต้หวัน
ใช่ครับ
ขึ้นทุกแบรนด์เลย
ต้นปีแล้วค่ะแต่เขาตึงราคาไว้
เป็นราคาไว้
จริงๆแนะนำลูกค้าแต่รอบที่แล้วว่าลูกค้าซื้อรอบที่แล้วได้แนะนำซื้อรอบที่แล้ว
ราคา ได้ครับผม
รอบนี้คือทุกอย่าง
แต่แล้วของยี่ห้ออื่นๆอย่างเงี้ยครับ ตัว
นี่
อย่าง
แยก
Lexar เนี่ยราคาก็ยังไม่ได้สูงมาก
แต่สเปค เลขสอง
ราคาค่อนข้างดีเลยนะ 5,290 จากตัว Klevv นี้10,000นะ ซื้อการ์ดจอได้เลย ตัวนี้ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
32
อาจจะเป็นทางเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งทางเลือกหนึ่ง ตัวนี้เลย
อันนี้ DDR5 ค่ะ ตัวนี้16ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่เหลือ1,990
อ๋อ แต่ตัวนี้เป็น 16 กิก
ใช่ค่ะ ถ้า 32มันจะเป็นบัตร6,400เลยค่ะ
พันก็ อ๋อ
ใช่
แล้วถ้า bus
6,400จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้โปรโมชั่นอยู่ค่ะ32กิกอยู่5,290
ตัวนี้ 5,290
แต่ถ้าสีขาวค่ะจะอยู่ที่5,590
ถ้าสีขาวจะแพงกว่า 300
ตัวนี้เป็นบัตร6,400ค่ะ
ครับ ตัวนี้แหละที่ผมซื้อไปเมื่อกลางปีจำกล่องได้ Lexar ก็ผลิตที่ไต้หวันเหมือนกัน กลายเป็นว่าตัว bus 6,400 ถูกกว่า bus 6,000 นะครับ ตัวนี้ 5,290 แต่ตัวทอ 5,990 อย่างนี้ก็จัดตัว 6,400 คุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับ Lexar นี้ราคาดีจริงนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวฝั่งทางนู้นกันบ้าง ขอบคุณมากพี่ คราวนี้ก็มาดูทางฝั่ง Kingston กันบ้างนะครับ ตัว RAM Fully Beast เนี่ย ราคาเป็นยังไงกันบ้างนะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน 6,990 อันนี้คือ RAM DDR5 bus 6,000 ส่วนถ้าเป็น RAM โน้ตบุ๊ก อันนี้เห็นอยู่ 16 กิก 3,690 ก็ ขยับขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมซื้อตอนช่วงต้นปีถ้าจำไม่ผิดนะ 16 กิกเนี่ยประมาณพันต้นๆ พันกลางๆ ไม่เกินนี้ อันนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 2 เท่า ปกติมัน 7,400 อันนี้เหลือ 6,990 บาท กลางปีผมซื้อประมาณ 3,800 มั้งตัวนี้ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ 3,000 เกือบเกือบ 4,000 ตัวนี้ผมซื้อแพงสุดเลย โอ้โห ขึ้นเยอะมาก แล้วถ้าเป็นของ ADATA อะไรพวกนี้นะครับ ราคาตามป้ายเลยเหมือนกัน ส่วนถ้าเป็น ADATA นะครับ ราคา 5,890 บาท ก็ถูกกว่า 1,100 บาทนะ อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจกว่า ใส่ได้ทั้ง Intel แล้วก็ AMD เช่นเดียวกันนะ ขอดูนิดนึงแต่ของ ADATA เนี่ยจะเป็น Made in China ส่วนของ Kingston เป็นไต้หวัน อันนี้ประกัน Lifetime ทั้งคู่เลยไหมครับ ทั้งคู่ก็ประกัน Lifetime ด้วยนะ ขอบคุณครับผม คราวนี้มาดู RAM ของฝั่ง Corsair กันบ้างนะครับ ก็เป็น RAM อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก เพราะมันสวย แต่งไฟอะไรต่างๆ RGB ของเขาดีจริงๆ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมซื้อมาช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับ ซื้อสีขาวด้วยตอนนั้นอะ ให้ดูราคาแล้วเพื่อนๆอาจจะตกใจ อันนี้คือเมื่อกลางปีนะ นี่ ตะกี้ถามพนักงานเขาแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวกันเลย 6,990 บาท สเปคเดียวกัน 32 กิก bus 6,000 แต่ถ้าเป็นสีดำนะครับ จะถูกกว่า1,000อยู่ที่ 5,990 บาท จังหวะนี้สีดำก็ได้แหละ สีขาวนี้ไม่ไหวอะ ราคา RAM นี้ขึ้นเยอะมากนะ แต่ถามว่า RAM ในสต็อกนี้ก็มีเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จากที่ถามมาเนี่ยก็คือสามารถซื้อได้เลยนะ ไม่ต้องซื้อพ่วงเหมือนตอนที่การ์ดจอแพงที่แบบต้องประกอบคอมเขาจะขายอะ มาดูทางฝั่ง RAM DDR4 กันบ้างนะครับ อย่างเช่นของแบรนด์ a p a c e r นี่เองเนี่ยตัว 16 กิก DDR4 bus 3,200 ราคาอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะเท่าพวก DDR5 นะ เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 1,690 บาทนะครับ แล้วก็จากที่ถามดูเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีแค่ DDR4 ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ไม่มีตัว DDR5 นะของ a p a c e r ที่บูธ JIB นะครับ ก็คือมีแค่รุ่น 16 กิกรุ่นเดียวด้วย ไม่มีรุ่นที่เป็นแบบเป็นแพ็คคู่ 32 กิกนะ ก็ถ้าใส่ 32 กิก DDR4 ก็ซื้อไป 2 กล่องแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายังราคาค่อนข้างดีอยู่ ไม่ได้ขึ้นเยอะมากเหมือนพวก DDR5 นะ ตัว RAM ของ a p a c e r เองเนี่ยก็เป็นประกัน Lifetime นะครับ แล้วก็ Made in ไต้หวันนะเป็นแบรนด์ของไต้หวัน ถัดมานะครับมาดูที่บูธ IT City กันบ้างนะ จากที่ผมสอบถามพนักงานมาแล้วนะครับ ตัว Corsair ที่เป็น DDR5 bus 6,032 กิกแล้วก็ตัว Kingston Fury Beast ราคาเท่ากัน 5,990 บาท แต่ทางตัวบูธ IT City เนี่ยเขามีตัวนี้นะครับ Apacer Panther DDR5 นะครับ Non RGB ก็คือไม่มีไฟ RGB นะ 16 กิก DDR5 bus 6,000 เท่ากันด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้อยู่ที่ 1,990 บาท แต่เขาไม่มีเป็นแพ็คคู่นะ ก็ซื้อไป 2 อัน 3,890 บาท เท่ากับว่ารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ย ก็น่าจะถูกที่สุดอีกแล้วหรือเปล่า ไหน ๆ มาบูธ IT City แล้วนะครับ มาแวะดูคอมเซ็ตกันบ้างนะ ซึ่งจากที่ดูๆมาเนี่ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ 24,990 บาท ได้ i5 Gen 14 รหัส F ตัวนี้การ์ดจอ RTX 5060 และก็ได้ RAM 32 กิกด้วย25,000นี่ก็ได้ RAM 32 กิกนะ รู้สึกว่าจากที่ดูๆมาในคอมเซ็ตในงานนี้นะครับ ถ้าซื้อ RAM ที่เป็นคอมเซ็ตแบบนี้ราคายังปกติอยู่นะครับ โดย RAM ที่เขาใส่ให้เนี่ยก็เป็นตัว Panther นั่นแหละ DDR5 Non RGB อ่ะที่ไม่มีไฟ RGB ตัวนี้ให้ดูไปก่อนหน้านี้แล้วแหละครับ แลกซื้อจอได้ด้วย แล้วก็แลกซื้อพวก accessory อะไรต่างๆ เพิ่มได้อีกนะ ประมาณนี้จอ 24 นิ้ว 2,890 บาท 240 เฮิร์ตซ์เลย ไม่ธรรมดา ราคาดีแต่อาจจะไม่ได้แบบถูกเหมือนช่วงกลางปีหรือว่าต้นปีที่ผ่านมานะครับ ราคาก็เท่าๆกันนะ มาที่บูธ Banana กันบ้างนะครับ อันนี้คือเขาให้ price list มาเลยนะ ไม่ต้องถาม เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกัน <laughs> นะครับเอา RAM ตัวที่ผมหาอยู่ก่อน DDR5 bus 6000 Patriot ตัว bus 6000 ตัวนี้ bus 6,000 4,290 ก็แพงขึ้นมานิดนึง ถ้าเป็น ตัวเป็น RGB 4,290 ไม่ RGB กับ RGB ราคาเท่ากัน นี่คุณขายยังไงครับเนี่ย
หมดราคา
กับจริงๆ เหลือไปเห็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าจะถูกที่สุดในงาน Commart นี้แล้วก็คือตัว Apacer Panther DDR5 32 GB Bus 6000 สีดำมี Heatsink RGB ด้วยแค่ 3,590 บาทเท่านั้นถูกมาก ๆ เลยนะ เหมือนจะแพงกว่าปกตินิดเดียวเอง ถ้าใครมาเห็นเนี่ยแป๊บเดียวหมดแน่นอน มาดูที่บูธ Speed กันบ้างนะครับ จากที่ถามพนักงานมาดูเนี่ย RAM DDR5 Bus 6000 ที่เป็น 32 GB อะทางร้านเขาไม่มีนะครับ มีแต่ตัวที่เป็น XPG 2 ตัวนี้ก็คือเป็น RAM 64 GB Bus 6,400 กับ RAM 32 GB Bus 7,200 เอาตัวนี้กันก่อน เพื่อนๆคิดว่าราคาเท่าไหร่ bus 7,200 นี้ตึงมากเลยนะ ราคาอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็น 64 gig bus 6,400 ตัวนี้อยู่ที่ 12,900 บาทด้วยกัน เรียกได้ว่าราคาค่อนข้างตึงมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเทียบกับช่วงกลางปีที่ผ่านมานะ ของ XPG นะครับ RAM ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็น Made in China ประกัน Lifetime เช่นเดียวกันนะ รองรับทั้ง AMD Intel แล้วก็ใส่บอร์ดได้หมด สรุปนะครับผมจะได้เดินมาในงาน Commart นี้เนี่ยอันนี้คือบอกเลยว่าราคาแรมมีการปรับตัวขึ้นเยอะมากจริงๆนะครับ บางรุ่นเนี่ยขึ้นไปเกิน 3 เท่าก็มีนะ แล้วก็จากที่ดูๆมานะครับ ตัว RAM 32 GB DDR5 Bus 6000 ที่น่าซื้อที่สุดเนี่ยก็คือตัวของ Apacer Panther นะครับจากร้าน Banana IT นะ ตัวนี้เนี่ยมี Heatsink RGB ด้วยราคาอยู่ที่ 3,590 บาท ถือว่าถูกมากๆนะครับ แต่ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนที่เราไปบูธเนี่ยเขายังไม่ได้เติมสต็อกนะทำให้ไม่มีตัวกล่อง packaging มาอะไรมาให้ดูนะครับ ส่วนถ้าใครที่แบบอยากได้ RAM แค่ 16 กิกนะครับ DDR5 เนี่ยก็มีตัวทางบูธ IT City นะครับที่เป็นตัว Apacer Panther เหมือนกันนะครับ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,990 บาท ตอนเช้าที่ผมไปสอบถามมาเนี่ยก็คือมีคนเหมาไปเป็นลังไปเป็นตะกร้าเลยเยอะมาก ซึ่งจะซื้อไป 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวใส่เป็น 32 กิก 64 กิกก็ได้เหมือนกันนะ ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วก็ความชอบละกัน มาพูดถึงคอมเซ็ตกันบ้างนะครับ จากที่เราเดินมารอบงานเลยนะ จะเห็นได้ว่าราคาของเขาเนี่ยไม่ได้แบบสูงขึ้นหรือว่าลดลงจากเดิมเลยราคาเนี่ยมันก็พอๆกับช่วงกลางปีนะครับ แล้วก็ตัว RAM ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ตัดออกด้วยนะ อย่างเช่นตัวสเปคนี้นะครับ 24,990 บาท ที่ได้เป็น i5 1440F แล้วก็การ์ดจอ RTX 5060 เนี่ยเขาก็ให้ RAM มา 32 กิกเลยไม่ได้ตัดเหลือ 16 กิกนะครับผม และจากที่ตัวผมเนี่ยไปได้สอบถามทาง dealer ต่างๆมานะครับก็เขาก็บอกได้ว่าราคา RAM จริงๆเนี่ยมันจะปรับขึ้นสูงกว่านี้อีกนะครับในช่วงต้นปีหน้านะ ในตอนนี้เนี่ยที่ยังขายราคานี้ได้อยู่เพราะว่ายังมีสต็อกเก่าค้างอยู่นะครับถ้าสต็อกใหม่เข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยราคาจะปรับเพิ่มขึ้นอีกมากกว่านี้แน่นอนนะใครที่แบบอยากจะอัปเกรด RAM อัปเกรดคอมซื้อการ์ดจอใหม่อะไรช่วงนี้เนี่ยณเวลานี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วนะครับรีบซื้อก่อนที่มันจะขึ้นราคาแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟกันด้วย ผมบอลคอมคราฟขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม